แล้วก็ใช้ความเร็วให้เหมาะสมนะครับ อย่าใช้ความเร็วสูงเกินไป เพราะเวลาถึงจุดกลับรถเนี่ย ถ้าเราใช้ความเร็วมาก นะฮะจะทำให้เราบังคับรถไม่อยู่รถทรงตัวไม่ได้ หรืออาจการเฉี่ยวชนหรือพลิกคว่ำได้ ตรงนี้มีเครื่องหมายการจราจรให้ใช้ความเร็ว อยู่ในช่วงไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับแล้วก็เลี้ยวอย่างระมัดระวังนะครับ ค่อยๆเลี้ยว ดูขวานิดหนึ่ง ในกรณีที่มีรถติดมากๆ จะมีพวกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ วิ่งแทรกเข้ามา ตอนนี้ก็ยังโล่งครับ ตอนนี้ผมก็กลับรถมาแล้วนะครับ มากำลังจะลง ช่องทางคู่ขนานนะครับ ช่องทางการจราจร ตรงนี้ก็จะมีส่วนของรถที่จะวิ่งร่วมกันนะครับ ทางซ้ายมือก็จะมีรถเรามา ก็จะเป็นรถบัสเล็กนะครับ รถบัสผู้โดยสารเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ นะครับ ก็ตรงนี้ สามารถวิ่งได้2คันนะครับ เขาก็จะชิดซ้ายอยู่อาจจะ รับผู้โดยสารครับ เราก็ชิดขวาของเราวิ่งมาตรงมาเรื่อยๆครับ ทางด้านหน้านี้ก็เพิ่งจะมีรถวิ่งออกมาจากปั๊มน้ำมันนะครับ ความเร็วก็ยังไม่สูง เราก็จะชะลอนิดนึงเพื่อให้เขา เร่งความเร็วได้นะครับ ตอนนี้เขาก็เร่งความเร็วออกไปแล้ว แล้วก็ขับของเราไปเรื่อยๆนะครับ ความเร็วของผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับมีมอเตอร์ไซค์สวนเลนมา ซึ่งตรงนี้ผิดการจราจรนะครับ ผิดกฎจราจรตรงๆนะครับ แต่ก็ประเทศไทยครับ คือกฎจราจรเนี่ยบางครั้ง มันการดูแลหรือว่าการเนี้ยก็อาจจะไม่ทั่วถึงครับ ก็จะมีการทำผิดกฎจราจร ดังนั้นเนี่ยเวลาขับรถในเมืองไทยเนี่ยเราต้องใช้ความระมัดระวัง อย่างสูงครับสำหรับผู้ที่ขับรถชำนาญแล้วเนี่ยก็จะ ไม่รู้สึกอะไรมากมายครับ อันนี้ผมก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรถออกจากทางด้านซ้ายมาเป็นระยะระยะ เพราะว่า ช่วงนี้จะอยู่ใกล้กับศูนย์ขนส่งนะครับ ก็จะมีรถ ปิกอัพที่ใช้ในการขนส่งสินค้านะจอดอยู่เป็นจำนวนมากเพื่อรับประทานอาหารด้านข้างทางอยู่นะครับ ข้างทางของเราก็จะมีร้านขายของมากมายครับ ก็เราก็อยู่ในเลน ขวานะครับ ใช้ความเร็วให้เหมาะสมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเลี้ยวซ้าย เข้า ซอยนะครับ ก็จะเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระยะทางที่ผมจะเข้าไปนะครับก็อยู่ประมาณสัก 50 เมตรนะครับ ผมก็เปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วก็ชะลอความเร็ว ความเร็วก็จะลดมาอยู่ที่ ตอนนี้ก็ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายเข้าไป พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาเสร็จเราหักพวงมาลัยเสร็จเนี่ย ไฟเลี้ยวรถส่วนมากก็จะดับไปโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราทำการเลี้ยวเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมก็ขับเข้ามาเป็นทางเป็นซอยนะครับ ไม่มีเส้นการจราจร แต่ทุกคนก็จะรู้นะครับว่า เป็นเส้นทางที่ สามารถขับสวนเลนได้ครับ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาทางขวามือของเราสวนมานะครับ เราก็ใช้ความเร็วให้เหมาะสมครับดูพื้นผิวการจราจรไปด้วยว่า พื้นผิวการจราจรเป็นยังไงบ้างเป็นหลุมเป็นบ่อมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังครับ ครับใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ มีรถบรรทุก อยู่เลนตรงข้ามนะครับจอด อยู่ข้างๆแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้ ตรงนี้เราก็ใช้ความระมัดระวังครับเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์ตามมา จะสวนมากับเราแต่ว่า เขาก็ชะลอเช่นกัน ด้านหน้าของผมนี้ก็จะเป็นเส้นทางซึ่งกำลังทำการก่อสร้างสะพานนะครับก็จะเป็นเส้นทางลูกรังซึ่งมีหลุมมีบ่อเราก็ใช้ความระมัดระวังมองซ้ายมองขวา มองกระจกข้างด้านขวาด้านซ้ายนะครับว่ามีรถตามมาหรือเปล่าเพราะว่าเราจะต้องเลี้ยวซ้ายไปขวามาอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวทางเข้าทางหลักอีกเส้นทางหนึ่ง นะครับ ก็มองทางขวาแล้วไม่มีรถแล้วก็เลี้ยวเข้ามาครับ วิ่งไปเรื่อยๆก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์สวนนะครับซ้ายขวาเรามา ก็เป็นเรื่องปกติครับขับรถในเมืองไทยก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงครับ บางครั้ง เราทำตามกฎจราจรก็จริงครับแต่ว่าเรา ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังพอสมควรเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันเพราะว่าคนอื่นเขาก็ วิ่งมาโดย บางครั้งก็แหกกฎมาครับ เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทาง